ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี พลาดพลั้ง ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี พลาดพลั้ง ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสาร ขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี พลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่ ป้ายหยุดรถบ้านสวนซาสถานีแหลมตะโนด สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะของครับ ที่นี่สถานี Pakklong ที่นี่สถานี Pakklong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานี Pakklong ขอท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี พลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานี Pakklong แล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพัทลุง สถานี Pakklong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะ ขอบคุณครับ